สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้คุณชายชวนชิมอยู่ที่แม่สอดนะครับ โดยเฉพาะเมนูที่เราแนะนำนะครับ นี่คือปลาเก๋าเต้ย ซึ่งอยู่ในทะเลน้ำลึกนะฮะ ในระดับ 10 กิโลจาก ท้องทะเลลึกลงไป เพราะฉะนั้น ที่นี่นะครับมาจากอันดามัน ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าไปทานที่เมืองจีนตัวละประมาณ 5,000 เป็นอย่างต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าท่านอยู่กรุงเทพขับรถ AV มานะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาเนี่ยนะครับ เสียแค่ 300 บาท มาสั่งเก๋าเต้ยตัวนี้นะครับ ราคาแตะแค่ พันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ ทานแบบทั้งครอบครัวเลยนะครับ ถ้าไปทานที่ปักกิ่งแล้ว โอ้โห ราคาต่างกันเป็นหมื่นนะครับสำหรับหนึ่งแต่ของเราวันนี้พันเศษๆนะครับ ถ้ามา แม่สอดจังหวัดตากห้ามพลาดนะครับ ปลาตัวนี้ข้ามมาจากฝั่งทะเลอันดามันก็คือมาจากพม่านี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่อาหารทะเลสดใหม่ เจอกันที่แม่สอดครับ ไม่ว่าจะเป็นปู ไม่ว่าจะเป็นปลา ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกอะไรต่างๆนะครับ พบกันที่ แม่สอดจังหวัดตากครับ
สวยงาม หนีบเลยไหมครับพี่หนีบเลย หนีบเลยครับหนีบเลยครับ
หนีบเลยนะ
หนูเอาที่คีบดีกว่าน้องมีที่คีบไหม
พี่คีบหนีบก็ได้ท่านถนัดนี้ ขอลวกอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ
โอ้โห ดูความสดนะครับ จากเนื้อลงมาเจอสะดุ้งนะครับ
เหมาะขนาด
มันหวาน มันนุ่มและอร่อยครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ปรุงเองทำเองกินเอง อร่อยแน่นอนนักเลงพอครับ
อร่อย อันนี้คือถ้วยที่สองแล้วนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห
แค่น้ำซุปก็หวานแล้วใช่ไหมครับนาย
โอ้ยแค่น้ำเนี่ยนะครับ หวานฉ่ำอยู่แล้วครับ
แล้วได้น้ำจิ้มอร่อยเข้าไปนี่
โอ้โห
ถ้วยที่สามแล้วครับผมเห็น
สุดยอด
กำลังเดือดเลยนะครับนี้